ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรมในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่ สิบสอง แล้วนะโยม เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอุปาทาน ตัวการแห่งความยึดที่ทำให้ใจเราไม่เป็นอิสระ เจริญพร โยมเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราถึงปล่อยวางบางเรื่องไม่ได้สักที ทั้งๆที่รู้ว่าการแบกเอาไว้มันหนักมันเหนื่อย แต่ก็ยังอดที่จะยึดไว้ไม่ได้ ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละโยม ที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าอุปาทาน ซึ่งแปลแบบง่ายที่สุดก็คือ ความยึดมั่นถือมั่น ขั้นที่หนึ่ง อุปทานคืออะไร ลองนึกภาพตามนะโยม ลองนึกภาพว่าโยมกำลังกำท่อนไม้ท่อนหนึ่งไว้ในมือ ตอนแรกก็กำไว้หลวมๆ พอถือได้สบายๆ แต่พอมีคนจะมาเอาท่อนไม้นั้นไป โยมกลับกำมันแน่นขึ้น ยึดไว้สุดแรงไม่ยอมปล่อย นี่แหละโยมคือภาพของอุปทาน มันคืออาการที่ใจเราเข้าไปยึดเกาะสิ่งต่างๆ อย่างเหนียวแน่น จนกลายเป็นความทุกข์ จากแค่ความอยากหรือตัณหา มันก็พัฒนามาเป็นความยึดคืออุปทานนี่เอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า หัวใจของคำสอนทั้งหมดสรุปได้ในประโยคเดียวคือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะเมื่อไหร่ที่เรายึด เมื่อนั้นทุกข์ก็เกิด ท่านที่สอง เรากำลังยึดอะไรกันอยู่ ในพระไตรปิฎก โดยเฉพาะในจุลสีหนาทสูตร ได้แบ่งอุปทานออกเป็นสี่อย่างใหญ่ ๆ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้น หนึ่ง กามุปทาน คือความยึดมั่นในกาม คือการยึดติดในสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย เช่น รูปสวยๆ เสียงเพราะๆ อาหารอร่อยๆ สัมผัสที่นุ่มนวล ลองนึกถึงเวลาที่เราติดซีรีส์เรื่องโปรด ต้องดูให้จบให้ได้ ไม่งั้นก็นอนไม่หลับ หรือการที่เราต้องกินชานมไข่มุกร้านประจำทุกวัน ขาดไม่ได้ นั่นแหละโยม คืออาการของกามุปทาน ทิฏฐุปทาน คือความยึดมั่นในความคิด ความเชื่อ หรือทฤษฎีของตัวเองว่าต้องถูกเสมอ ใครคิดต่างจากเราคือผิดหมด ในชีวิตประจำวันเราจะเห็นได้ชัดมากนะโยม เช่น การถกเถียงกันเรื่องการเมืองในโซเชียลมีเดีย ที่ต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าความเห็นของตนนั้นถูกต้องที่สุด หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในครอบครัว ที่พ่อแม่กับลูกมีความเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็ไม่ยอมรับฟังกัน นี่ก็คือทิฏฐุปทาน ศีลพตุปทาน คือความยึดมั่นในศีลและพรต ไม่ได้หมายถึงว่าการรักษาศีลไม่ดีนะโยม แต่หมายถึงการยึดติดในรูปแบบ พิธีกรรม หรือความเชื่อแบบงมงาย โดยไม่เข้าใจแก่นแท้ของสิ่งนั้นๆ เช่น การเชื่อว่าต้องอาบน้ำมนต์เก้าวัดถึงจะโชคดี หรือการทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนมากๆ โดยไม่ได้สนใจที่การขัดเกลาจิตใจของตัวเองเลย อัตตวาทุปาทาน คือความยึดมั่นในตัวตน นี่คือรากเหง้าแห่งอุปทานทั้งปวงเลยโยม คือยึดว่านี่คือตัวเรา นี่คือของเรา เรายึดในรูปร่างหน้าตาของเราว่าต้องสวยต้องหล่อ ยึดในชื่อเสียงเกียรติยศของเรา ยึดในทรัพย์สินเงินทองว่าเป็นของเรา ความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละ ที่ทำให้เรากลัวแก่ กลัวเจ็บ กลัวตาย และกลัวการสูญเสียสิ่งที่เรารักไป ขั้นที่สี่รู้เท่าทันอุปทานในชีวิตประจำวัน โยมลองสำรวจใจตัวเองดูนะ โยมเคยยึดว่าฉันต้องสำเร็จไหม การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีนะโยม แต่เมื่อไหร่ที่เรายึดมั่นกับผลลัพธ์มากเกินไป จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดกดดันตัวเองสารพัด นั่นคืออุปทานกำลังทำงานแล้ว พอล้มเหลวขึ้นมาก็ทุกข์แสนสาหัส เพราะเราไปยึดว่าความสำเร็จนั้นคือตัวเรา โยมเคยยึดว่าฉันต้องถูกรักไหม เราอยากเป็นที่รักของทุกคน อยากได้รับการยอมรับ พอมีใครไม่ชอบหน้าหรือวิจารณ์เรา เราก็จะรู้สึกแย่ รู้สึกไร้ค่า นั่นเพราะเรากำลังยึดมั่นในภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาคนอื่น โยมเคยยึดว่ามันต้องเป็นแบบที่ฉันคิดไหม เวลาทำงานกลุ่มหรือวางแผนเที่ยวกับเพื่อน แล้วทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็หงุดหงิดอารมณ์เสียนั่นคือเรากำลังถูกทิฏฐุปทาน หรือความคิดในความเห็นของตัวเองเข้าครอบงำ แล้วเราจะทำยังไงให้ใจเป็นอิสระจากความยึดเหล่านี้ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราใช้สติและปัญญาเข้าไปรู้เท่าทันมันโยม เมื่อไหร่ที่ใจเริ่มกำอะไรแน่นๆ เริ่มรู้สึกหนักๆ อึดอัด ให้เราลองหยุดแล้วหายใจลึกๆ ถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังยึดอะไรอยู่ สิ่งที่เรายึดมันเที่ยงแท้ถาวรจริงหรือ ให้เราพิจารณาตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัย ความสำเร็จก็ไม่จีรัง ความคิดเห็นก็เปลี่ยนได้เสมอ เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ ใจเราจะค่อยๆคลายออกจากความยึดมั่น เหมือนกับมือที่ค่อยๆคลายออกจากท่อนไม้ที่กำไว้แน่น การปล่อยวางไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลยนะโยม แต่คือการทำทุกอย่างด้วยใจที่เป็นอิสระ ทำเต็มที่แต่ไม่ยึดมั่นกับผลลัพธ์ สุขมาก็รู้ ทุกข์มาก็รู้ แต่ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เมื่อนั้นล่ะโยม ใจของเราก็จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง วันนี้หลวงพี่ก็ขอฝากธรรมะเรื่องอุปทานไว้ให้โยม ได้ลองนำไปพิจารณาในชีวิตประจำวันดูนะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆสังเกตใจตัวเองไป ไม่ต้องรีบร้อน แล้วโยมจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกล อยู่ที่ใจที่ปล่อยวางเป็นนี่เอง เจริญพร